น ทิวาลังอายาจารา สันติทสันตัง ปาราชังคาชาติกา เทเส ตุธัมมัง อนุกัมปิมังปัจจา ขอกราบนิมนต์ท่านเจ้าค่ะ
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ สุขัง สังคัสสะสามัคคี ติ ขอ แสดงความนับถือ ท่านอาจารย์พระมหาพิทยา ประภัสโร รองเจ้าคณะอำเภอมหาชนะชัย เจ้าวาดวัดขอนขาว ตลอดทั้งพระเถรานุเถระ ทุกท่าน ขอความสุขความเจริญ ความมั่งมีสีสุข จงบังเกิดมีแก่ญาติโยมชาวบ้านดงจงอางทุกท่าน ณ บัดนี้อาตมาภาพ จะรับประทาน แสดงพระธรรมเทศนา ในเรื่องกฐินกถา ปรารภการบำเพ็ญกุศล ทำบุญกฐินสามัคคี เพื่ออุทิศถวายแก่หลวงพ่อพระครูอุทัยธรรมภาส หรือหลวงปู่แสง อดีตเจ้าวาดวัดอุทยารามวัดดงจงอาง พอสมควรแก่เวลา โยมเอามือลงกันเลย นั่งสบายๆ ในโอกาสที่ ญาติพี่น้องชาวบ้านดงจงอาง ได้จัดให้มีพิธี ทำบุญกฐินสามัคคีขึ้นมา วันนี้ญาติโยมได้แสดงคุณธรรมขึ้นมาให้ปรากฏได้เห็น ถือว่าแสดงคุณธรรมออกมาปรากฏให้ทุกคนได้ทราบให้ตัวเองได้รู้ให้คนอื่นได้รู้ด้วยว่าคุณธรรมคือความกตัญญูข้อหนึ่ง การบูชาข้อหนึ่งความสามัคคีอีกข้อหนึ่ง พวกเราท่านทั้งหลายที่ได้แสดงขึ้นมาคือความกตัญญูก็ดี การบูชาก็ดีความสามัคคีก็ดี เห็น ให้เห็นประจักษ์ แก่สายตาของพวกเราทั้งหลาย เพราะว่าพวกเราทำตามจารีตประเพณี ที่มีมาช้านาน นั่นคือบุญกฐินในช่วงนี้ จารีต เราถือว่าเขาบอกว่าฮีต12 ข้อง14ตามประเพณีอีสานเนาะ ว่าฮีต12ก็มาจากคำว่ารีต จารีตประเพณี12เดือน12เดือน ข้อ14ก็คือแนวทางการปฏิบัติ14อย่างที่ปฏิบัติ ฮีต12ปู่ย่าตายายเพิ่นว่างเอาไว้12เดือน ก็คือว่าเริ่มแต่เดือนอ้าย เขาก็ทำบุญอยู่12เดือนทำบุญอยู่12อย่าง12เดือนเดือนละอย่างละอย่างละอย่างมีทำบุญตลอดปีตลอด12เดือนตั้งแต่เดือนอ้ายเดือนยี่